สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเพียวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันอาทิตย์นะทุกคนก็เป็นวันหยุดของเพียวนะคะ วันนี้ก็เลย plan ว่าจะจัดห้องนอนใหม่แล้วก็ทำความสะอาดนะคะ เนื่องจากว่าทางอาทิตย์อะยุ่งมากเลยทุกคนไม่มีเวลาจัดเลยนะแบบโยนอะไรได้ก็โยนวางอะไรได้ก็วางนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสจะมาจัดห้องกันนะ รู้สึกว่าการที่เราอะได้จัดห้องใหม่โดยเฉพาะห้องนอนอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่เราต้องนอนทุกวันใช่ไหมคะมันก็เหมือนเป็นการที่เราอะได้เคลียร์ mental ของเราด้วยนะเพราะห้องนอนเรามันดูสะอาดดูเรียบร้อยขึ้นดูนอนสบายขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เหมือนแบบจิตใจความรู้สึกนึกคิดหรือแบบสภาพข้างในของเราอ่ะมันดูแบบสะอาดขึ้นตามไปด้วยนะคะทุกคนซึ่งเพียวอ่ะจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนห้องนอนเพียวอยู่ชั้นบนนะคะ ถึงห้องนอนแล้วนะคะ รกอยู่เพราะว่าห้องนอนมันเล็กๆนะทุกคนก็มีกองถุงกองผ้าอะไรอย่างเงี้ยเต็มเลยนะทุกคน โต๊ะเครื่องแป้งนะคะจริงๆมันควรที่จะเป็นระเบียบกว่านี้นะ จะบอกว่าอะไรที่ไม่เอาอะทิ้งบ้างก็ดีนะคะพอมันรกๆไปอย่างเงี้ยเราสะสมไปเรื่อยๆมันก็จะเยอะแล้วพอเรามารื้ออีกทีหนึ่งอะมันก็แบบ อยู่ดีก็รกแบบไม่มีสาเหตุนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดมุมนี้กันต่อนะคะทุกคนก็จะอยู่ตรงปลายเตียงนะซึ่งมุมนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบชั้นที่เป็น built-in มานะคะทุกคนมันก็ขยับเขยื้อนไม่ได้นะจริงๆตอนนี้พี่รู้สึกว่า มันไม่ค่อยเป็นระเบียบก็เดี๋ยวเรามาจัดกันเนาะเพราะว่าห้องนอนเนี่ยจริงๆถ้าเกิดนอนแบบโล่งๆโปร่งๆสบายๆนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยนอนหลับดีมากขึ้นนะ จริงๆที่อยากจัดห้องใหม่วันนี้นะคะเพราะว่าวันนี้เพียวเห่อมากทุกคนเพียวสั่งฟูกมาใหม่นะคะเป็นที่นอนยางพาราแบรนด์ Phurinn เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาเพียวรู้สึกว่าเพียวอะ นอนหลับไม่ค่อยสบายนะคะปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยตื่นมาบางทีรู้สึกแบบมันล้าๆเหนื่อยๆเพราะเหมือนเรานอนหลับไม่สนิทเลยรู้สึกว่าโอเค เราต้องเปลี่ยนฟูกเปลี่ยนที่นอนละเพราะว่าบางทีเวลาที่เราแบบนอนไม่สบายทุกคนเราตื่นมาเราจะมีอาการแบบล้าหรือว่าง่วงนอนนะคะวันนั้นอะก็คือจะอองไปทั้งวันเลยอะไรพวกนี้มันก็ส่งผลให้เราอะมีปัญหาเรื่องการนอนหลับได้เหมือนกันเพียวก็เลยไปได้ที่นอนยางพารา 100% มาของแบรนด์ Phurinn ที่เพียวบอกไปนะเดี๋ยวมาแกะให้ดูกันเลยนะคะเพิ่งมาส่งสดๆร้อนๆเลยก็แบบถือโอกาสจัดห้องใหม่เปลี่ยนฟูกใหม่กันเลยค่ะนี่เลยค่ะเป็นฟูกใหม่ที่เพียวบอกนะทุกคนก็คือเป็นที่นอนยางพารา 100% ของแบรนด์ Phurinn นะคะเรามาแกะกันเลย นี่นะคะทุกคนน้องออกมาแล้วปึ๊บ เดี๋ยวเรามาปูกันก็ให้ฟังนะคะว่าทำไมเพียวถึงเลือกที่นอนยางพาราของแบรนด์ Phurinn นะคะ เนื่องจากว่านอกจากที่เขาจะเป็นยางพารา 100% แล้วนะคะ ตัวนี้เขาก็มีใบรับรองว่าไม่มีสารอันตรายต่อร่างกายด้วยนะคะ ออกแบบมาเพื่อรองรับกับสรีระของเราได้อย่างดีเลยนะคะ รองรับทั้งบริเวณศีรษะ ต้นคอ บริเวณไหล่กระดูกสันหลัง บริเวณสะโพก ขาส่วนล่าง รวมถึงข้อเท้าแล้วก็เท้าด้วย คือเรียกได้ว่าครบหมดเลยตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าของเรานะคะ แล้วก็ตัวนี้ใครที่เป็นภูมิแพ้แบบเพียวนะ คือต้องชอบแน่นอน เพราะว่าเขาอะไม่สะสมความชื้น ไม่ก่อให้เกิดพวกแบคทีเรีย แล้วก็ไรฝุ่นที่เป็นสาเหตุของโรคภูมิแพ้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นอนเขาบอกว่านอนไปนอนมาก็ไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะร้อนมันจะเหงื่อออก เพราะว่าเขามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Air Flow นะคะ ซึ่งตัวที่นอนอะจะมีรูระบายอากาศทั้งแผ่น สามารถระบายอากาศเข้าออกได้ดีนะจะให้ความรู้สึกเหมือนแบบนอน แล้วก็มันไม่ร้อนเกินไป แล้วก็ไม่เย็นเกินไปเหมือนเขาควบคุมอุณหภูมิให้เราด้วยนะคะ โอ้ยนิ่มมากทุกคน นิ่มมาก นี่นะคะ เพียวก็เอาที่นอนอันใหม่นะคะ มาวางทับอันเก่าอันเนี้ยลงไปเลย สังเกตว่าของเก่าของเพียวเนี่ยมันเหมือนเป็นฟูกแบบเป็นพลาสติกอย่างเงี้ยทุกคน มันก็จะแข็งๆนะคะ แล้วก็พอเราปูตัวเนี้ย ลงไปอ่ะมันก็จะช่วยเสริมให้ที่นอนของเราอ่ะมันนุ่มขึ้นเด้งขึ้นนะคะน่านอนขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็มีความนุ่มให้เราเลือกหลากหลายเลยนะ ขึ้นอยู่กับที่นอนของเรานะคะ นุ่มมาก นุ่มมากๆเลยนะคะ สบายขึ้นเยอะกว่าเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะโดนที่นอนดูดไหม ด้วยความที่เขาอะออกแบบมาให้เข้ากับสรีระของเราใช่ไหมคะ เพียงว่าตอนนอนอะจะช่วยลดอาการปวดหลังของเราได้แน่นอนนะคะ ทีนี้ก็คือแบบว่า หลับสบายแน่ๆ ก็ถ้าใครนะคะที่อยากได้ที่นอนยางพาราตัวนี้ ก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ Shopee ของร้าน PHURiNN Official Store นะคะ นอกจากที่นอน topper ยางพารานะคะ ก็ยังมีหมอน และก็อีกมากมายให้ได้เลือกซื้อกันเลยนะคะ เพียวแปะลิงก์ไว้ที่ description ข้างล่างไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำให้เสร็จกันต่อนะคะ เดี๋ยวจะเป็นทำความสะอาดแล้วก็วางของตกแต่งนิดหน่อยนะ เพราะว่า รู้สึกว่าวันนี้ได้ฟูกสบายๆ นิ่มๆมาแล้ว แล้วก็จัดห้องบรรยากาศให้มันดีๆนะคะ คืนนี้จะแบบว่าหลับสบายฟินๆเต็มที่ พร้อมทำงานพรุ่งนี้ค่ะ ขออนุญาตเพิ่มความหอมด้วย diffuser เติมเข้าไปด้วยนะคะ โอเค ชั้นตรงนี้ดูเรียบร้อยขึ้นแล้วนะคะ โล่งมาก สำหรับตรงหัวเตียงนะคะ เพียวก็ไม่ได้อยากจะวางอะไรเยอะนะ ก็ มีเทียนหอมไว้ตกแต่งละกัน เพราะมันจุดไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ก็มีเหมือนแบบเป็นสเปรย์ เนื่องจากว่าตอนนี้กำลังพยายามแบบไม่เล่นโทรศัพท์ก่อนนอนนะ ก็ควรที่จะมีหนังสือมาวางเตรียมไว้ข้างๆแบบนี้นะคะ แท้แดม ห้องนอนของเราก็เรียบร้อยแล้ว ดูเรียบร้อยขึ้นจากตอนแรกที่มีกองอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่แค่นี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศ ให้เราเนี่ยนอนได้ดีขึ้นนะคะ แบบนี้เลย และนี่นะคะก็เป็นวันจัดห้องนอนเล็กๆน้อยๆของเพียวนะเนาะอย่าลืมว่าการนอนของเราเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะคะ ทุกคนเพราะฉะนั้นการจัดห้องการทำให้บรรยากาศในห้องมันนอนหลับสบายมากขึ้น หรือว่าการเลือกที่นอนที่ทำให้เรานอนหลับสบายก็เป็นอะไรที่สำคัญเหมือนกันนะคะ วันนี้เพียวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย